สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วเนาะนะครับใครปลูกมะนาวไม่มีดอกบ้าง ปลูกมะนาวไม่มีดอก ปลูกมานานหลายปีแล้วแต่ไม่ติดดอกเลย เห็นไหม แบบนี้นะครับอันนี้ผมปลูกไม่ถึงปีนะ ประมาณ 3-4 เดือนนะครับเนี่ย ดอกเต็มเลย ยังไม่เพียงแค่ดอกนะมันติดลูกไปแล้วนู่น แล้วก็ลูกใหญ่ด้วย เต็มเลยนะ วันนี้จะมากับคลิปสั้นๆนะครับ วิธีการทำให้ดอกมะนาวติดดอก โดยไม่ต้องพูดเยอะเนาะ มาเพราะว่าเพื่อนๆบอกว่าผมชอบพูดเยอะสันว่า <laughs> มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเพื่อนๆต้องมีตัวนี้มา ตัวนี้จะเป็น จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับโอ้ผมไม่ได้ใช้ 3-4 อาทิตย์ แห้งหมดเลย จุลินทรีย์หน่อกล้วยใช้หนึ่งแก้วนี้นะครับ ใส่ไปเลย ต่อไปใช้ตัวนี้ครับน้ำหมักปลา ใช้อยู่1แก้วเหมือนกัน น้ำหมักปลา ประโยชน์เยอะมาก โพแทสเซียมฟอสฟอรัสเยอะมากๆนะครับ เร่งดอกเร่งใบ เร่งสุดๆเลย นี่ต่อไปใช้ตัวนี้ น้ำหมักจากกล้วยสุก เป็นกล้วยสุกนะครับ น้ำมาหมัก ใช้อยู่ที่1แก้ว อันนี้ก็โพแทสเซียมฟอสฟอรัสเยอะมาก เทไป1แก้วนะครับใส่เข้าไป ผสมกับน้ำ2 ลิตรนะ ตอนนี้ถึงณตอนนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่บอกว่าผมพูดเยอะนะครับ ก็มีแค่นี้แหละนะครับแล้วก็นำไปรดรากกับต้นพืชได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะรู้วิธีการ ก่อนที่มะนาวจะออกดอก จะเร่งดอกมะนาวต้องดูต้นมะนาวอย่างไรนะครับ ก็ดูต่อนะครับเนี่ยตอนนี้นะอยากเร่งดอกมะนาวใช้สูตรนี้รด ต้นละ1แก้วพอเท่านี้พอ อยากเร่งดอกมะนาวใช้สูตรนี้รด1แก้วพอเท่านี้พอ อยากเร่งดอกมะนาวในกระถางใช้สูตรนี้1แก้ว รดเท่านี้พอนะครับนะครับผมบอกวิธีการเร่งดอกมะนาวผมใช้เวลา2 นาทีน่าจะสั้นพอนะครับสำหรับเพื่อนๆที่บอกว่าผมพูดเยอะเนาะ ส่วนนะครับเพื่อนๆที่อยากจะรู้ถึงวิธีการ ก่อนที่จะเร่งดอกมะนาว ให้ได้มีดอก ต้องดูอย่างไรก่อนก็มาดูต่อนะครับผมขอเวลาสักอีก1 นาทีนะครับ มาเริ่มกันเลย ก่อนที่จะทำการเร่งดอกมะนาวเพื่อนๆจะต้องสังเกตดูตรงนี้ก่อน มาดูกัน สังเกตเห็นขอบนี้ไหม ขอบใบตรงเนี้ย มันจะมีสีเขียวอ่อน แล้วก็ใบของเรามันจะมีความเข้ม เนี่ยมันมีความเข้มแบบนี้นะครับ ถึงจะทำการเร่งได้นะ ถ้าเพื่อนทำใบอ่อนมันไม่ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งใบเข้มทั้งหมดเลย แต่ขอบใบมันไม่อวบ เนี่ยขอบช่วงเนี้ยมันไม่อวบ เพื่อนๆเร่งยังไงก็ไม่มีดอกนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ การบำรุงดินบำรุงปุ๋ย จะต้องใส่ปุ๋ย ถ้าเป็น ใครมีปุ๋ยเป็นขี้ไก่ ขี้หมู ขี้แพะนะครับ สามารถนำมาโรยได้ แล้วก็รดน้ำทุกวัน ก่อนที่จะรดน้ำทุกวัน ก็ดูอาการใบก่อน ที่ผมบอกพยายามบอกทุกครั้งเลย ถ้าอยากจะเร่งดอกมะนาวให้มันติดดอกนะ พยายามดูอาการต้นของเราก่อนว่ามันสมบูรณ์มากขนาดไหน ถ้าถามว่าปลูกมะนาวให้ติดลูกอะง่ายไหม มันก็ไม่ได้ยากเนาะ เนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรมากเลยคือ ถ้าต้นสมบูรณ์ ปลูกอะไรมันก็ติดลูกหมด ใช่ไหมผมพูดถูกไหม เนาะ เนี่ย โอ้บัง ต้นพริกบัง นี่นะครับ แล้วเพื่อนๆดูอาการลูก คิดว่าลูกประเภทนี้จะมีน้ำไหมโอ้โห บีบ นุ่มเหมือนสำลีเลย เอานะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะ กับวิธีการเร่ง มะนาวให้ติดลูกติดดอก ก็ไม่ได้ยากหรอก เพียงแค่ว่าเรามีน้ำหมักของเราในสวนนะ แล้วก็วิธีการดู ว่ามะนาว มันเหมาะสำหรับการเลี้ยงลูกตอนไหน ต้นสมบูรณ์มากขนาดไหน นี่นะเพื่อนๆดูใบวะ สมบูรณ์ไหมดูเซลล์สีเขียวเล็กๆนะเห็นไหม ดู เนี่ย มันไม่ได้ยากนะ นะครับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกเรา ไม่มากก็น้อยนะครับ กับเพื่อนๆที่บอกว่าผมพูดเยอะก็น่าจะดูแค่2 นาทีนั่นแหละคงจะรู้แหละวิธีการทำเนาะ แต่ก็คงจะไม่รู้วิธีการดูว่า เร่งตอนไหนทำตอนไหนนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับผมยังมีวิธีการทำ น้ำหมักอีกเยอะมากๆเลยนะครับ รวมถึงวิธีการทำ อันนี้เป็นต้นมะนาว แต่ว่า มัน มะนาวมันเยอะแล้วนะครับก็เลยเอามะนาวมาเสียบเอามะกรูดมาเสียบกับมะนาวแทน ก็ได้เป็นนี้มา <laughs> วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้ประโยชน์ก็แชร์ไปนะครับแชร์ให้กับพี่น้องเรา อันนี้ แช่น้ำเยอะเกินไป ไม่รอดพริก <laughs> รากเน่าโคนเน่า <laughs> แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ